ครับก็ในฐานะทางเราเป็นมูลนิธิร่วมกุศลนะฮะ เราก็อยากจะเชิญชวนสาธุชนทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธาเนื่องจากช่วงนี้มรสุมเข้านะฮะ เตียนหมู่ทำให้ ประชาชนแถวจังหวัดต่างๆ ที่ได้รับ ความเดือดร้อนนะน้ำท่วมที่โคราชแล้วก็ลพบุรี นะครับเราก็มีจุดประสงค์ที่จะต้องการ ให้สาธุชนเนี่ยช่วยกันบริจาค ให้กับมูลนิธิร่วมกุศลเนื่องจากว่า เราตั้งเป้าไว้ที่จะไป ทำถุงยังชีพ ให้กับทางสองจังหวัดนะ ก็มีโคราชกับที่ลพบุรีครับ ก็ ทางเรา มี คิว อาร์ Code นะฮะ บริจาคทางไลน์ได้นะ ก็ผ่าน ของแบงก์ K Market กับ K Plus นะฮะโดยที่ท่านไม่ต้อง มาที่ มูลนิธินะฮะ เราก็ส่งทางไลน์ได้แล้วก็ร่วมกันช่วยกันทำบุญครั้งนี้ด้วยครับ
Audio Jungle.